สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับและนี่คือเกม GTA V Roleplay เมือง Wisdom Town นะครับผม หลังจากที่ห่างหายกันไปรวมๆน่าจะ3 เดือนได้มั้งครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย แล้วก็ไม่ได้เล่นเมืองไหนเลย เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ติดงานเยอะมาก เลยไม่ได้มีเวลาไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิปเท่าไหร่เลย เมือง Wisdom Town เนี่ยจริงๆแล้วตอนเมืองเปิดใหม่ ผมก็เข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เข้ามาวิ่งเล่นก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสเข้ามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องแนะนำประวัติคร่าวๆของตัวละครตัวนี้ก่อนแล้วกัน หลายคนอาจจะเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็เฮ้ย คล้ายๆกับดีออนหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าครับว่า ตัวละครตัวนี้ เป็นน้องชายที่ร่วมสาบานกับดีออนนะครับแห่งเมืองโนวันนั่นเอง เขามีชื่อว่าวาคอนเนอร์นะครับเป็นน้องชายที่แบบว่า ร่วมสาบานกันเป็นพี่น้องกันอ่ะ เพราะว่า ด้วยความชอบอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวอะไรเงี้ยครับ ก็จะคล้ายๆกันเยอะมาก แต่ที่ไม่คล้ายก็คือเนี่ย หนวดอะไรเงี้ย ผสมผสานระหว่างจอห์นวิกกับจันหนวดเขี้ยวนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว วันนี้เราก็ จะมาเริ่มต้นด้วยการฟาร์มกันก่อนนะช่วงตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงจะบ่ายโมงนะครับ คน โอ้ คน200กว่าเลยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขนาดกลางวัน สงสัยเขาจะมาแบบ ฟาร์มกันนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง ต้องขยันฟาร์มกัน <laughs> เราก็ ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้มีแค่รถเต่า นี่คันนี้ เหมือนเมือง อะไรเนี่ยโอ้เปิดเพลงพี่หนุ่ม ตายแล้ว ก็คือ ในเมืองโนวันเนี่ยผมเอารถคันนี้ไปแต่งเป็นสีฟ้านะครับก็คือสีประจำตัวของดีออนนี่เอง โอ้แบบ ก็สวยอยู่นะตอนนั้นแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับที่ผมเอารถเต่า ไปแต่ง แต่มาเมืองนี้เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวน่าจะหาตังค์ซื้อรถก่อนแล้วกัน แล้วเอาคันนี้ไปแต่งแบบ แนวแบบ สวยๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ชอบนะครับคันนี้เอาไปแต่งแบบ ดูแบบมีสีสันอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มฟาร์มเลยดีกว่าตอนนี้ตังค์ผมมี ในตัว 8,000 กว่าบาท แล้วก็ ในธนาคาร เรามี 45,000 ตอนนี้ก็ 50,000 กว่าไม่รู้จะซื้ออะไรได้หรือเปล่า 50,000 กว่า จากที่ผมไปดูร้านรถ ที่เล็งๆไว้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นโคเมต2นะครับ ราคาก็ 300,000 กว่าหรือ 400,000 กว่านี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป้าหมายของเราก็ จะเป็นคันนั้นไม่แน่อาจจะเป็น แบบ32เก๊หรืออะไร ค่อยว่ากันอีกทีครับเพราะว่าราคามันก็อยู่ประมาณ3 ถึง 4 แสนนี่แหละ เมืองนี้นะครับ เริ่มฟาร์มจากฝั่งซ้ายไปก็คือรอบเมืองนั่นแหละ แต่เริ่มจากฝั่งซ้ายไปหลายๆเมืองนี้ <laughs> เริ่มจากฝั่งขวาเหมือนกันทุกๆเมืองแต่เมืองนี้จะเป็นเริ่มจากฝั่งซ้ายนะก็คือ เราไป จับปลากันตรงนี้เอง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ จับปลาเลยแล้วกัน น้ำมัน 50% เดี๋ยวเราก็เติมแล้วกันนะครับ จริงๆก่อนหน้าที่ผมจะอัดคลิปนะครับก็ได้เข้ามาฟาร์มรอบนอก 2-3 รอบแล้วนะครับก็ ตอนแรกเข้ามาก็คือเงินยังเหมือนเดิมครับไม่ถึงหมื่น <laughs> ตอนนี้ก็ 50,000 กว่าก็รอบหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ หมื่นกว่าหมื่นต้นๆนะครับ ก็โอเคอยู่ ขยันสักหน่อยเวลาฟาร์มนี้ไม่นานมากครับแป๊บเดียวเองรอบหนึ่ง ก็ได้แล้วหมื่นกว่า เติมน้ำมันกันก่อน โอเคเสร็จแล้ว อย่าลืมคาดเข็มขัด เมืองตอนเมืองโนวันนี่ผมลืมคาดเข็มขัด <laughs> เยอะบ่อยมาก เมืองนี้มันจะเป็นการแบบ ฟาร์มแบบ วิ่งไปหานะครับของที่เราจะฟาร์มแล้วมันก็จะฟาร์มให้ แล้วก็แป๊บเดียวครับเหมือนอย่าง ประมาณ 2-3 วิได้มั้งต่อชิ้น ซึ่งเขาไวอยู่นะครับ มันก็ยังโอเคครับที่แบบว่าไม่ใช่ว่า วิ่งเองอ่ะอันนี้เราต้องวิ่งให้มันนะครับเราต้องพาตัวละครไปยัง ของที่เราจะฟาร์มแต่เราไม่ต้องกด E ครับปกติเราจะกด E ใช่ไหม แต่อันนี้คือเราไม่ต้องกด E นะครับมันจะฟาร์มให้เองเลย ช้ามากเลย คันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันแรงกว่านี้นะครับ มันจะเป็นรถที่ OP มาก คือมันเลี้ยวอะไรแบบดีมาก แต่นั่นแหละครับ ความเร็วมันก็ ถ้าทางตรงเนี่ยมันอยู่ประมาณ 150 160 ตัวประมาณ 150 เฉลี่ย ก็ถือว่าไวอยู่นะ แต่ว่าก็ยังมี รถที่แรงๆกว่านี้เยอะ น่าจะเป็น 200 กว่ามั้ง วิ่งกัน มีคนกำลังฟาร์มอยู่ด้วย ไหนคนอยู่ไหน แต่รถจอดอยู่ สงสัยน่าจะตม.หรือเปล่า จุดนี้ก็เป็นจุดฟาร์มปลานะครับ ก็คือว่า ปลานี่ก็จะจุตัวได้ 40 ตัวนะครับ มุมขวาบนนะมันจะมีบอกอยู่ แล้วก็วิ่งไปหาเรื่อยๆครับ มันก็จะฟาร์มให้เราเอง มีคนมาเยอะมากเลยตอนนี้
ได้แล้วไง
กลางวันก็มีคน
โดนปล้นไปหมดแล้วไง
เข้าเยอะเหมือนกันนะครับ
ไม่เดี๋ยวก็ดูใหม่ไง
ก็ถือว่าเยอะนะครับ กลางวันเนี่ย โอ้โห 200 กว่าเนี่ย แก๊งเดียวกันเปล่าเนี่ย โอเค ครบ 40 ตัวครบนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราเก็บรถได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีรถอะไรเยอะมาก เพราะถ้าเกิดว่ารถมันจอดรวมๆกันเยอะเนี่ยมันจะเกิด แบบเขาเรียกอะไรนะ อาการที่บั๊กหรือว่าแหลก เขาก็เลยมีจุดเก็บรถให้เราตรงนี้ แต่นี่รถไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ จุดต่อไปที่ผมจะไปก็คือจุดไม้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราอ้อมไปเนี่ยมันไกลใช่ไหมครับ ผมจะมีทางลัด นี่เขาไปเนี่ย รถดำน้ำ เต่าดำน้ำ
คุณจะชวนเราไปก่อนอย่างเดียวเลยอ่ะเอ้ยหวั่นไหวนะเนี่ย ไม่เดี๋ยวพาครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหม
สวัสดีครับรถสวยนะครับเนี่ย
ก็รอบเมืองครับ
เขาบอกรถสวยอ่ะ
เสียดายรถอ่ะ รถสวยอ่ะ
แรงด้วยครับพี่
รถแรงด้วยคุณ
โอ้ยแรงเลยใช่ไหม โอ้โห
แรง200อ่ะ
จริงดิ อยากได้แล้วอ่ะ
คุณ
จุดนี้ก็จะเป็นจุด ฟาร์มไม้นะครับ มีผู้เล่นใหม่ด้วย เขาเพิ่งเข้านะครับ ตอนผมเข้ามาวันแรกผมก็มีป้ายข้างบนหัวนะครับ แต่ตอนนี้จะว่าผู้เล่นใหม่มันก็ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ ผู้เล่นเก่าแต่เริ่มใหม่อย่างเงี้ย
แดง
ก็ฟาร์มเยอะเหมือนกันนะ เราก็ไม่ให้แบบเงาๆก็ ไปกับเขาเลย ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยมันอยู่
โลโลใครมีเงินแดงบ้าง
มันแฝง อะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบไปคิด อะไรไปไกล เป็นเพื่อนกัน ร้องถูกป่าวะ เรื่องตีอาวุธ ผมก็ยังไม่ได้ไปเลเบลเลยนะครับก็ เอาจริงๆไม่ได้เข้าเลเบลเลยตั้งแต่เข้าเมืองมา ไม่รู้ว่ามันต้องตีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จเดี๋ยว ผมจะพาไปดูเลเวลแล้วกันนะครับ เพราะผมเองก็ยังไม่เคยไป ต่อไปจุดที่เราจะไปก็คือ process ไม้ ไม้นี่เราต้อง process ครับ แต่มันจะมีพวก อะไรอะ มีส้มมี มะเขือเทศ ที่ไม่ต้อง process ครับอย่างอื่นรู้สึกว่าจะต้องปลาด้วยปลาเราไม่ต้อง process ด้วย อย่างอื่นนี้ต้อง process หมด นี่ครับจุด process ไม้ก็ จะคล้ายๆกับหลายๆเมืองนะครับแต่ว่า เป็นจุดเดียวกัน
ทำไมคุณ
ผู้หญิงคนนี้คุ้นๆอยู่นะครับเหมือนว่าผมเคยเจอเขามาฟาร์ม คนเดียวอยู่ เพราะเขาจำหนวดเขาใส่หนวดด้วย หนวดเหมือนเราเลย ก็ไม่นานมากนะครับเนี่ย process แป๊บเดียวเอง ประมาณ นาทีนึงได้มั้ง เสร็จแล้ว เราก็จะได้เป็นอะไรมาบ้าง จะได้ไม้อัดกับไม้ตะเคียนแล้วก็ไม้อะไรนะไม้คัด แต่3อย่างเนี่ย จะได้มา แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้เท่าไหร่บ้าง แต่ละอย่างจะได้เท่าไหร่บ้าง จุดต่อไปก็คือ ตรงนี้ มันฝรั่ง โอเคมันฝรั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ลงทางนี้แล้วกัน กลัวรถพัง โอ้60ชิ้นเลยเหรอมันฝรั่ง เรื่องราคาของนี่เดี๋ยวเราลองถามก็ดูแล้วกันว่าช่วงไหนราคาของที่มันจะดีสุด เพราะก่อนหน้านี้คือผมฟาร์มแล้วขายมั่วซั่วมากไม่รู้ว่าช่วงไหนมันราคา เท่าไหร่แล้วก็ max ของราคาสูงสุดที่ของมันจะขึ้น ราคาเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่ได้สอบถามเหมือนกัน ฟาร์มขายฟาร์มขายอย่างเดียว ทำก่อนข้อมูลค่อยหาทีหลัง อันนี้พอจะทราบไหมครับว่าเวลาไหนที่ของราคามันดีสุด
อะไรนะครับ
เวลาที่ราคาของมันดีสุดอะครับมีช่วงไหนบ้าง
อะไรนะครับพี่
เวลาของใน economy อะครับ ของ
ครับผม
เวลาที่แบบว่าของมันราคามันดีๆอะครับเป็นช่วงไหนบ้าง
อ๋อเอออันนี้ไม่รู้เลยครับมันราคาไม่ค่อยดีทุกช่วงเลย
เหรอ โอเคครับ
มันต้องตอนเช้าๆมั้งครับผมก็ไม่รู้ลองต้องถามคุณหัวม่วง
ต่อไปก็จะเป็น ข้าว ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ มันฝรั่งเลย ตรงนี้ ได้ยินเขาพูดเมื่อกี้มันเกาะล่าสัตว์เหรอ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่นี่ เราไม่มีอาวุธ เราเข้าไม่ได้ เด็ดแตก โอเค ข้าวเต็มแล้ว ต่อไปเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะวนๆฟาร์มสักหน่อยนะครับส่วนตัวผมเองผมจะ มา process ข้าวก่อนตรงนี้ แล้วก็มา process มัน process มันปุ๊บผมจะไปจับหมูแล้วก็เอามา process ตรงนี้ แล้วก็จะไป ส้มก่อนหรือว่ามะเขือก่อนก็ได้อันนี้แนวทางของผม ไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป process ข้าวกันก่อน นี่ ถนนมีเราไม่ไป นี่ก็จะมา process กับ NPC ตรงนี้ โพข้าวเสร็จเดี๋ยวไปโพมันต่อ ตรงนี้10 ชิ้นสุดท้าย ของมันฝรั่ง เขาเหมือนจะ process ครั้งละ2 ต่อ 1ใช่ไหม ใช่ 2 ชิ้น 2 ต่อ 1นั่นเองครับ โอเคเสร็จเดี๋ยวเราจะไป จับหมูกันต่อตรงนู้นข้างหน้านู้น ฟาร์มหมูนี่บางที <laughs> เป็นอะไรที่ฟาร์ม แบบสบายมาก เพราะบางทีหมูมันวิ่งมาหาเราเองเราแทบจะไม่ต้องเดินเลย มันก็มีแบบ ต้องเดินบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เดินมาก เราแค่ไปยืนแบบ จุดที่หมูมันอยู่เยอะๆน่ะเดี๋ยวมันก็เดินมาหาเรา นะก็ยืนอยู่ตรงนั้น ในหมูมันก็เดินมาหา หมูเนี่ยเวลาเรา process นะครับมันจะยังมีเหลืออยู่ในตัวมันจะ process ทั้งหมดเพราะตัวเราเต็มซะก่อน เพราะว่า มันจะโผล่ออกมาแบบสุ่ม อย่างขาบ้างอย่างเป็นเนื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย จะเต็มตัวไวไป อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก20ตัวมั้งครับ เขาเป็นแก๊งเหรอ เนี่ยครับหมูมันจะได้มาเป็นแบบ หมูสามชั้นเนื้อหมู แล้วก็ขาหมู
ไม่ให้ไปก็พี่ก็ไม่ได้
3 อย่างเนี่ย
อะไร
ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งจะถึง20ก่อนมันก็
อ่า
process ไม่ได้แล้วมันอย่างเนี้ยเนื้อหมูเนี่ยมันจะถึง20แล้ว
อ่า
แต่หมูก็จะเหลือ20ตัว ก็คือฟาร์มมา60ก็จริงแต่ process ได้แค่40ตัว นั่นเอง
จะมึงเจอกู
ไม่เป็นไรครับเราเก็บไว้ process รอบหลัง ต่อไปก็มะเขือเทศ นี้คุณผู้หญิงใส่กางเกงขายาวล่องหนเปล่าครับ
อะไรนะคุณ
<laughs> พออยู่ไกลๆผมเห็นคุณใส่กางเกงขายาวอยู่อะ
อ๋อ ผมใส่เกงขาสั้นครับ
เสียงเขาน่ารักนะ
ออกจะเท่
เราก็เสียมารยาท
คุณหนวดผมเท่ป่ะคุณ
หนวดเหรอ เท่ไม่เท่ไม่รู้แต่ก็เหมือนกันอะ
ใช่ครับ อ่ะ
เนี่ยดูดิ
ไหน เห็นไหมคุณแชมป์เป็นไง มันเท่บอกแล้ว
<laughs> แต่สีอะผมว่ามันไม่ควรจะสีม่วง
ก็พอดีว่าผมสีม่วงอะครับแบบว่า
ใช่ไหมให้มันแมทกันใช่ป่ะ
เป็นกำเอ้ยใช่ครับ
แล้วไป ส้ม ต่อ นี่ครับฟาร์มส้มก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้ว สำหรับงานทั่วไป รอบเมืองนะครับที่ไม่นับพวก ไปจีเล็กไปอะไรพวกนี้ เดี๋ยวฟาร์มส้มเสร็จเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมไปดูเลเบลแล้วกันนะ เพราะตั้งแต่เข้าเมืองมาผมก็ยังไม่ไปเลยเลเบลไม่รู้อยู่ตรงไหน น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ใช่ไหม น่าจะเป็นตรงนี้แหละน่าจะเหมือนหลายๆเมือง นี่มันสุ่มได้ตั๋วด้วยเหรอ ตั๋วนี้ก็คือ มันจะเอาแบบเหมือนเป็นซื้อลอตเตอรี่อะไรประมาณนั้นนะครับเอาไปขูดๆแล้วเราก็จะได้ตังค์ เหมือน ไม่แน่ใจว่ามันเป็น คล้ายๆกับ สล็อต โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะพาท่านผู้ชมไปดู เลเบล น่าจะตรงนี้นะ เลเบล มัสแตงเหรอ แตงเก้เหรอ ข้างหน้านี้มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ร้านเบียร์ ตรงนี้ขายเบียร์ใช่ไหม เห็นเป็นรูปเบียร์ <laughs> น่าจะใช่แหละ เบล เข้าทางสนามบิน นี่เลเบลเหรอ เข้าไปตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม มานั่นไงเขาจอดกันอยู่นั่น คันนี้รุ่นอะไรอะสวยอะ
ช่วยถอยรถหน่อยได้ไหมครับมันเปิดรถไม่ได้นะ
อ๋อโทษทีโทษที เราก็ไปจอดขวางที่เบิกรถเขาเนาะ ดูสิ มันเป็นยังไง นี่อะไรตู้เซฟหรอ เราเปิดได้ไหมเนี่ย จ่าย500 บาทเพื่อเปิดตู้เซฟ10 นาที ปุ๊บ แล้วยังไง เปิดอีกที่เหรออ๋อ อ่ะ ใส่ได้แค่3 ชิ้นเหรอ เราใส่ 1 2 3แค่นี้เหรอ แปะแล้ว แล้วทำไงให้มัน ได้เยอะกว่านี้อะ ใส่ตู้เซฟของคุณเล็กไปใช่ไหมกดอัปเกรด ช่อง ตู้เซฟบวก1เลเวลต่อไปบวก7ต่อ ใช้เงินเขียว 3,000 เอ้ยไม่ใช่ 5,000 3ไทเทเนียม10 ชิ้นทองแดง20ทอง10เหล็กแท่ง20อ๋อ เพชรอีก5แล้วของพวกนี้มันหาจากไหนครับ อีของอัพตู้เซฟเนี่ยมันหาของจากไหนครับ
ก็จากเหมืองเลยครับเหมืองแล้วก็ที่เก็บเหล็กครับ
เหมืองกับเหล็กใช่ไหมครับ
ครับผม
เราต้องไปขุดเหมืองเหรอ ใช่ไหมคริสตัล อันนี้อะไร โอเซต อันนี้ เหล็ก ใช่ไหม เหมืองกับเหล็ก นี้โต๊ะครับ ครับอันนี้จะได้เหล็ก อันนี้อะไร เปเป บัตรขายยา บัตรงานดำ ที่หาสมบัติ ดี มีถุงห่อศพด้วย อันนี้ ปลดกุญแจมือไว้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไว้แบบ ปลดกุญแจมือเวลาตำรวจจับอย่างเงี้ยหรอ ชุดเกราะ ชุดโปรไนท์ อาวุธ หมูต้องตีบูพินด้วย ใช่ไหม โซลาร์เซลล์ ไวเบเนียม ปูน ปูนใช้เยอะจัด แต่มันติดเลยใช่ไหมเนี่ย มันโอ้โห ราคามัน 50,000 น่าจะติดเลยหรือเปล่า เทียนหนึ่ง เหรียญขึ้นอาวุธ เหรียญขึ้นอาวุธหนึ่งเหรอ ยังไงอ่ะ เราต้องตี เหรียญก่อนเหรอ หรือยังไง ดวงซวย ติด เหรียญซวย โอ้ 30 ครั้งก็ตีแตกใช่ไหม ตีแตก 30 ครั้งก็จะได้เป็นเหรียญนี่ ขั้นแรกเราก็ต้องตีเหรียญก่อน โอ้โห ใช้ของเยอะมากเลยเนี่ย โซลาร์เซลล์ 5 ทอง 10 ไม้สักเหรอ ไม้สัก 10 ปูน 10 ไทเทเนียม 15 คืออันนี้ เทียร์ 2 ก็จะใช้ของเยอะขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย อะดาเมนเทียม อะดาเมนเทียมจากไหนอ่ะ ก็เหมือนว่าของมันจะ อะไรอะ ที่กล่องที่เหรียญอาวุธ ตัวอัปเกรด นี่คืออะไรอ่ะ นี่บัตรประกัน ของอัปเกรด แล้วถ้าเกิดว่าเราจะอัพเลเวล 1 เป็นเลเวล 2เราอัพได้เลยใช่ไหมเนี่ย ทูเลเวล 1 เหรียญขึ้นขั้น นี่บูปิน โอ้แสดงว่าเราต้องตีเหรียญพวกนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตีบูปินแล้วก็ตีอาวุธ โอเค อันดับแรกเราต้องหาของตีกล่องนี้ก่อน จะเป็นไทเทปูน ไม้สัก ทอง แล้วก็โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นี่ไม่ ก็ต้องหาจากไหน โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เข้ามาให้ทุกคนได้ดูว่ามันเมืองนี้มันมีฟาร์มอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ในส่วนของเบื้องต้นก็คือที่เราพาฟาร์มกันก็ฟาร์มรอบเมืองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปขายใน ตลาดกลางก็คือ Economy ที่อยู่ตลาดกลางนะครับ มันก็จะตกรอบนึงอยู่ประมาณ 10,000 กว่า โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยว มีอะไร เยอะที่ผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอไปศึกษาเกี่ยวกับเมืองนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำ ให้ทุกคนได้รู้ ในวิธีการเล่นของ ผมหรือว่าทุกคนที่อาจจะอยากจะเข้ามาเล่นด้วยกันก็ ศึกษาเป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับว่าผมก็ยังไม่ได้รู้ อะไรเกี่ยวกับเมืองเยอะเหมือนกัน ครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหรือไลฟ์สดใหม่ๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ